อันดับต่อมารายการธรรมะจากต่างแดน ก็สิได้นำบทสวดสรภัญญะเกี่ยวกับบทแผ่เมตตาหลวง ทางภาคอีสาน มาหาอ่านให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังกัน ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัตว์ปูปลา แม่น้ำเย็น สัพเพนะสัตตาอเวราอย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสถาพรจงอยู่เย็นสถาพร สัพเพเทวดาพวกผู้ข้าขอวิงวอนรุกขาป่าดงดอนทั่วสิงคอนสุขทุกวันทั่วสิงคอนสุขทุกวัน สัพเพปุงคลามนุษย์สามาร่วมกันผิดใจโทษมหันอภัยกันมีเมตตาอภัยกัน มีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่พาสุธาสัพเพปุริสาอิทธิยามีทั่วไปอิทธิยามีทั่วไป เจ้ากรรมและนายเวรขอให้เป็นผู้มีชัยสัตว์น้อยและสัตว์ใหญ่อย่ามีภัยมาราวิน อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพพวกปีศาจที่พวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมานบ่มีกิน ทรมาน พวกเปรตพวกอดข้าวของพระเจ้าพิมพิสารพ่อแม่บ่ให้ทานตามสถานในวัดวาตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ทำบุญมา บุญคุณส่งไปหาได้เยียวยาอิ่มสมใจได้เยียวยาอิ่มสมใจ จำไว้อย่าทำบาปต้องถูกสาปเลือดรินไหล บุญคุณต้องเร็วไวทำช้าไปเสียใจเอ่ยทำช้าไป เสียใจ เอ่ย